สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ
ของ มาดูกันต่อครับท่านผู้ชม เอาเบิร์ดออกมา ได้มองหาแล้วยังเปิดได้บอลทีครับ กลับมาให้กับเอาแล้วครับเริ่มได้ใจแล้วครับ มาวิรัตรอดสุข มีเฮือฟางมาทางขวาครับหมายเลขสิบเก้า เออฟางออกมาที่วิทยาแป้นชุมปุ๊บพำเปิดให้ใจสวยครับวุฒิวุฒิวุฒิ โอ้ลูกนี้ปั๊มออกไปโอ้ลูกนี้เข้าบอลได้แรงมากหมายเลขสิบเก้า นะครับ หมายเลขสิบเก้าครับธรรมรัตน์ แว่นมณีครับกัปตันทีม นะครับเป็นลูก ลูกนี้เป็นลูกไม่ลูกฟาวครับลูกนี้ การสนามมีการกระแทกกระทั่งกันนิดหน่อยครับในเกม นะครับ ไม่มีแล้วครับมันอยู่ในเกมการแข่งขัน ครับทั้งสองทีม มีการกระทบกระทั่งกันบ้างเล็กน้อยนะครับ ปานกลาง แล้วก็เป็นการ เข้าชาร์จทำบอลกันนะครับทั้งสองทีม มาที่ ลงไปทีได้บอลอยู่ทีนึง สิบเก้าแล้วครับออกไปที่ด้านซ้าย ชัยรัตน์ศรีสุขพร้อมหมายเลขสาม สามเปิดให้ได้บอลอยู่ที่หมายเลขสี่ ชิดสุพงษ์ทวเรศ สุพงษ์เปิดออกมา อย่างเดียววุฒิพงศ์วุฒิพงศ์โดดเบี้ยนะครับเฮือฟาง วุฒิพงศ์คือหลักให้กับ พรพิชาพรพิชาโดนตัดไปได้ครับ ถ่ายลูกกลับคืนไปทีหนึ่งยังได้บอลกันอยู่ นี่บอลที่ เดวิดี ไปทางวิทยาครับ เอาละครับตอนนี้สมุทรปราการยูไนเต็ดเริ่มบุกไปด้านซ้าย มีด้านซ้ายมีครับให้ ออกมาเปิดมาสวยครับ ไปฉลับนิดนึงเข้าหน้าต่างไป ทั้งสองทีม ก็มีการแข่งขันแล้วก็ต้องกระทบกระทั่งกันบ้างเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้เจตนาเป็นการสร้างสีสันนะครับ ให้คึกคืนเล็กน้อยนะครับเป็นเกมนะครับฟุตบอลนะครับการแข่งขันต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้าง ศูนย์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เสมอกันเลยครับตอนนี้ เฮือฟาง สมุทรปราการยูไนเต็ด จะเกี่ยวลูกบอลไหมครับต้องสกัดด้วย ฟาวเลขสิบเก้า เฮือฟาง ทำฟาวครับลูกนี้เป็นของจามจุรียูไนเต็ด เปิดออกมาได้จามบุรีแต่ตัววิทยามาที่วิรัตลอกสำลี เออ เปิดออกมามีไอแซคเปิดมาทางซ้ายไอแซคไปถึงไอแซคถึงบอลเข้าก่อน ไอแซคได้บอลทางซ้ายเปิดเข้ามาทางกลางมีใครอยู่ครับเปิดบอลไม่ได้เจอให้ดูมีอยู่ของวิรัตลอดสุข วิรัตยกมากลางให้ยิมมายิมมาได้ยิงครับลูกนี้เตะพอทีแล้วก็ยังได้บอลอยู่ที่ ปอมิชาเจอที่ยิมมา ยังได้บอลอยู่ยิงลูกนี้เรียบร้อยแล้วครับโอ้โห วิทยากองสำลี โอ้โห นะครับ หมายเลขยี่สิบสามครับ วิทยากองสำลี บุษาประตูอิสรภาพนะครับ เอามาตั้งเตะ เปิดลูกนี้มาครับมาที่แดนกลางวิรัต มาที่จามจุรี โอ้สกัดครับ ออกมาด้านซ้าย แต่การเดวิดีเดวิดีไม่ผ่านครับว่าชัย ชิษณุพงศ์ทวเรศ สกัดออกไปครับ ได้เป็นลูกทุ่มของ จามจุรียูไนเต็ด จามจุรีทุ่มมาที่หมายเลขสิบเอ็ด ครับคือมาแดนหลังครับนี่หมายเลขห้าครับสาลิศสุขศาสตร์สาลิศออกไปทางขวาสุดไม่ผ่านวิทยาเอาครับให้ยิมมายิมมาทางบอลไปสวยที่จะครับ ให้กับไอซัก ไอซักเราเรียกบอลขึ้นด้านซ้ายไอซักลงซ้ายแซกยิงกันลูกนี้โอ้โหครับผม โอ้โหกองเชียร์กระโดดตรงเลยครับลูกนี้ กระโดดตัวลอยเลยนึกว่าลูกนี้ พุ่งเข้าหาประตูอย่างแรงนะครับ แต่ว่าออกไปด้าน เฉียดไปนิดเดียวครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหนะครับ ไปครึ่งหลังนี่สมุทรปราการยูไนเต็ดเนี่ยเขาจะบุกเยอะแล้วครับ เปลี่ยนตัวผู้เล่นลงมาใหม่ถึงสองคน เกมเปลี่ยนทันที ถือเป็นการแก้เกมนะครับ โอ้มา ยิมมาพรปีชาเกี่ยวบอลมาสวยครับโดนตัดออกไป โอ้ยิมมาโมงเลยครับมาที่วิรัตรอดสุข วิรัตที่เล็กซ่าเฮือฟาง เออฟางเปิดไปที่ไอแซคไอแซคได้บอลที่ไอแซคได้บอลนักเรียนบอลก็อยู่ อ่าผู้รักษาประตูออกมาคว้าไปก่อนครับ ผู้รักษาประตู อิสรภาพ นี่ผู้เล่นของสมุทรปราการยูไนเต็ดครับ ไอแซคครับผู้ทำประตู ตีเสมอ ลูกนี้เป็นลูกฟาว ฟาวโดยยิมมา อาสกินะครับ โอ้ ลูกนี้ผู้ตัดสิน ให้เป็นลูกออกครับ จะมีการเปลี่ยนตัวครับของจามจุรียูไนเต็ดตอนนี้ขยับแล้ว หมายเลขยี่สิบเก้านะครับจะเปลี่ยนตัว นะหมายเลขสิบสี่ออกครับ ยี่สิบเก้านี่ก็เป็นสันติพงษ์วงวิบูลย์ นะครับ หมายเลขสิบเก้าก็เป็น ทำหมายเลขสิบสี่ครับเอาออกหมายเลขสิบสี่ออกครับภูมิเลศกันกลีบครับ ภูมิเลศกันกลีบ อ่า ดูตัดสิน ยังไม่เปลี่ยนฮะตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนนะจะขอดูก่อน ผู้เล่น ยังคงเล่นต่อไปครับ เตะกลับคืนไปให้กับทางผู้เล่นของจามจุรียูไนเต็ด ที่เลขสิบห้า รัตพงษ์สายลิยาส่งกลับคืนไป ให้กับผู้เล่นหลังขวาครับ กลับคืนมาที่ หมายเลขสิบหกสลาวุธไปแล้วครับสลาวุธมาสุกคนเดียวแล้วฝั่งด้านขวามีเดวิดดีเดวิดดีขวาไปได้เดวิดดี เดวิดดี หมายเลขเจ็ดวิรัตรอดสุข เป็นผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ตอนนี้ครับ โดย รู้สึกจะเป็นเดวิดดีนะครับ ผู้ทำประตูแรก ขอบคุณยามาฮ่านะครับ แล้วก็วันนี้ก็มียามาฮ่า มีเดฟโฟ นะครับ ครัวต้นไทร เอส ดับเบิลยู เอ็น Recycle ท่านสสสุทิน นะนาทีสุทินเผือกนะครับหรือกรุงศรีวิไล ศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสมุทรปราการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ให้การสนับสนุนสโมสรสมุทรปราการยูไนเต็ดนะครับมีการเปลี่ยนตัวครับ นำหมายเลขยี่สิบเก้าเข้าไปครับ สันติพงษ์วงศ์วิบูลย์หมายเลขสี่ออกครับภูมิเลศกันกลีบ นำมาพักครับ ยังเสมอก็อยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ตอนนี้ ยังไม่มี สกอร์เพิ่มฮะในขณะนี้ อ๋อไม่ใช่เป็น เดวิดดีครับเป็นหมายเลขสามครับ ฐานรงค์ทุเรียน บาดเจ็บเอาไปพักข้างสนาม เอส พี เค ยู ที ดี พบกับ ซี ยู ครับสมุทรปราการยูไนเต็ด เหลือเลขสิบเก้าเฮือฟางไปที่ ชิสุพงศ์กลับไปที่ชัยรัตน์เออกสิพงศ์ครับ มาที่วิรัตศรี รอดสุขวิรัตเปิดออกมาให้กับเพื่อฟาง เออฟางนี่จากประเทศจีนครับผู้เล่นต่างชาติ ชาวเอเชียครับเปิดออกมามาเปิดไม่ดีครับ เอาละครับมาเจอพรพิชาพรพิชาคือไม่เลขสิบห้าสิบห้าทีหนึ่งสิบห้าให้คือจะตั้งเต็มโอ้โหลูกนี้ อ่าไม่ถึงครับ เป็นทิศสมหง มา ที่พรพิชา ในเวทพรพิชา พุทธิพงศ์วิทยพงศ์แป้นชุม เปิดออกมา ติดอีกทีครับ พุทธิพงศ์แป้นชุม เป็นลูก เตะมุมเลยครับในครึ่งเวลาหลังโดยคนเดิมครับ เชาเอสครับ หรือพรมิชาจารุนัยฉายามิสซี่ปากน้ำ ตอนนี้มีผู้เล่นของจามจุรี อยู่นั่นหลังเที่ยวโอ้โห ลูกนี้ ได้เตะ ตั้งเตะครับลูกนี้ เป็นลูกตั้งเตะ เสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ฟุตบอลอาชีพนะครับของสนามหญ้าแห่งนี้จะต้อนรับนะทุกท่านนะครับที่เข้าสู่การแข่งขัน นะครับโดย เปิดรับเปิดบ้านนะฮะรับการมาเยือนของทุกทีมในโซนกรุงเทพและปริมณฑล สิบห้าทีมที่มาเยือนนี่ ต้องเจอกันหน่อยนะครับ กลับมาที่ยังอยู่ที่บอลพิชาจงใจ กลับมาที่เพื่อฟางหรือฟ้าจ๋า เออฟาง ได้เออฟาง เจอที่ จิมมาจิมมาเปิดเอาแล้วครับไอแซคได้บอลลูกนี้ไอทันไม่ทันไอแซคทันครับลูกนี้เปิดมาว่าเปิดต่ำไปหน่อยนึงครับ โอ้โห หมายเลขเจ็ด เออได้ครับได้บอลอยู่วิรัตลอกสุขเคลียร์บอลออกไปครับมีเพื่อนนอนตะคิว นะนอนเพื่อนตะคิวกันอยู่ กับ ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมขอบคุณสาครเคเบิลทีวีนะครับที่ เชื่อมต่อสัญญาณ ให้กับการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ ผ่านทางช่องสองของสาครเคเบิล นะครับ โดยจะทำการถ่ายทอดสดทุกวัน ที่มีการแข่งขันของสมุทรปราการยูไนเต็ดนะครับทุกนัดนะครับที่แข่งขันอยู่ในบ้านและก็นอกบ้านด้วย ครับไม่ว่าจะเป็น สนามเหย้าหรือสนามเยือนเราจะไปทำการถ่ายทอดหมดนะครับ ก็เพื่อ สร้างความบันเทิงให้กับท่านที่อยู่ในบ้านนะครับโดยสาครเคเบิล นะครับโดยสาครเคเบิลทีวี แล้วก็ท่านใดที่ต้องการเป็นสมาชิกของสาครเคเบิลนะครับก็ติดตั้งวันนี้นะครับชมฟรีสามเดือน นะครับ ก็ติดต่อมาที่ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง เก้า ห้าถึงหกนะครับ แล้วครับ ด้านศิริพงศ์ ศิริพงศ์มามาเปิดมาทางขวา มีวุฒิพงษ์แป้นชุมอยู่โอ้ลุมสองครับทางขวามีเฮือฟางครับหรือชื่อไทยฟ้าจ๋า มาที่ยิมมา ยิมมาสมุทรปราการยูไนเต็ด ยิมมาโดนสกัดออกไปครับโดยจามจุรียูไนเต็ดหมายเลขยี่สิบเก้าครับสันติพงษ์วงศ์วิบูลย์ ซึ่งสกอร์ตอนนี้ก็หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับบุกอยู่ตอนนี้สมุทรปราการยูไนเต็ด ชิสุพงศ์ ทุ่มให้วุฒิพงษ์แป้นชุม วุฒิพงษ์แป้นชุมยังแล้วบอลเคลียร์บอลเริ่มเร็วริมเส้น มองหาเพื่อนอ่าโดน ต้องเตะไปอัดผู้เล่นฝั่งตรงข้ามมาจามจุรียูไนเต็ดเพื่อได้ทุ่ม ทุ่มเข้าไป ได้บอลอยู่ที่ทีหนึ่งอ่าฟาวครับลูกนี้ อ่าเจตนาฟาว นะครับ ที่